รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเกิดมากับความว่างเปล่า ความเหงาเกาะกุมอยู่ใน หัวใจ ฉันก็เลยต้องการ รักมากมายจนไม่คิดไม่เคยยั้งใจ เหมือนว่าจะมี แต่ไม่มี เหมือนว่าจะรัก แต่ไม่รักกัน เจ็บซ้ำๆจบซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนไม่เข้าใจ ในความรัก รัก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 มีจริงหรือเปล่า ทำไมฉันนั้นยังคงต้องไขว่คว้า รักรักรักที่เคยได้มา ทำไมรักไม่เคยอยู่เคียงข้างฉัน อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย อยากมีความรักครั้งสุดท้ายอาจเป็นฉันที่เคยทำพลาดไป ทั้งที่ฉันไม่เคยจะตั้งใจ ให้รักสุดท้าย คือความเดียวดาย ชั่วนิรันดร์
ทำไมเมย์โทรหาพี่ไม่ติดเลยล่ะคะ
ที่พี่เปลี่ยนเบอร์เพราะพี่ไม่อยากให้เมย์ติดต่อพี่ได้ใช่ไหม
ใช่
พี่ชิดเชื้อ พี่ชิด
ไม่ได้นะครับ
ฉันไปก่อนนะหนู
เมย์ เธอทำอะไรอ่ะ
อีรถ กูขอให้มึงชิบหาย มึงทำอย่างเงี้ยกูได้ไงวะ กูรักมึงมึงรู้ไหมวะเนี่ย
แล้วนี่คุณรอใครอยู่ปะครับเนี่ย
มารอเจอคนคนหนึ่งอะ เผื่อว่าเขาจะมา
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริงลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
พี่ชิดเชื้อคะ ขอโทษนะคะที่นุชโทรมาตอนดึก
ไม่เป็นไรอะ นุชมีอะไรหรือเปล่า
พี่ไม่รับโทรศัพท์อะค่ะ เมย์เขาโทรหาพี่ไม่ได้เขาก็เลยโทรหานุช เขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่แล้วค่ะ
ก็วิธีเดิมๆอะนุช ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เมย์เขาไม่ทำหรอก
เขาทำค่ะ ตอนนี้นุชอยู่ที่โรงพยาบาล
มันเกิดอะไรขึ้นนะนุช
เขากินยาล้างห้องน้ำค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉิน อาการโคม่า
เมย์เป็นไงบ้างอะ
คุณหมอกำลังล้างท้องอยู่ค่ะ
นี่คุณเป็นคนพาเขามาส่งโรงพยาบาลเหรอ
เขาโทรหาคุณไม่ติด เขาก็เลยโทรมาสั่งเสียกับนุช นุชใจไม่ดีก็เลยรีบไปดูที่คอนโด เขากินยาล้างห้องน้ำไปหมดขวด นุชก็เลยรีบเรียกรถพยาบาลค่ะ
เขายังโชคดีนะ ที่คุณไปหาเขา แล้วก็ช่วยไว้ทัน
นุชกลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไป แล้วนุชจะรู้สึกแย่ไปตลอดชีวิต
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสุดท้ายแล้วเมย์เขาจะทำจริงๆ
นี่ค่ะ ชุดแต่งงานที่นุชจองไว้ เป็นไงคะ ให้นุชมั่นใจหน่อยสิคะว่ามันสวยอะ
จะ สวยครับแต่ผมว่ามันไม่เหมือนเทพนิยายไปหน่อยหรอ
เทพนิยายก็ดีสิคะ จะได้ happy ending เหมือนเทพนิยายไง คุณไม่ชอบเหรอคะ
ถ้าคุณอยากได้แบบไหนอ่ะผมก็ชอบหมดแหละ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันงาน นุชจะเป็นเจ้าหญิง ส่วนคุณเป็นเจ้าชาย โอเคไหมคะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เพื่อคุณแล้ว คุณอยากให้ผมเป็นอะไรอ่ะ ผมเป็นได้หมดเลยนะ
ดีมากค่ะ
คุณหมอครับเป็นไงบ้างครับ
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่เราต้องส่องกล้องดูก่อนว่า สารเคมีส่งผลอะไรกับระบบทางเดินอาหารบ้าง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนคุณจะโทษว่าเป็นความผิดผมนะ
นุชอยากกลับบ้านค่ะ
คุณมารถพยาบาลนี่ เดี๋ยวผมไปส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณอยู่ดูแลเมย์เถอะ เดี๋ยวนุชให้คุณพ่อมารับ
เมย์เขามีหมอดูอยู่แล้ว แล้วผมก็อยากคุยกับคุณด้วย นุช งานแต่งงานของเรา คุณยังอยากให้มันเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า
นุชเคยคิดนะคะว่าการแต่งงานเนี่ยมันคือปลายทางแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง และเราก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรอีกหรือเปล่า มันไม่ควรมีปัญหาตั้งแต่เริ่ม
แล้วถ้าผมจะสัญญากับคุณว่า ผมจะจัดการปัญหาทุกอย่างให้มันจบ ก่อนงานแต่งงานของเรานะ
เรื่องระหว่างคุณกับเมย์ นุชเคยคิดนะคะว่านุชมาก่อน แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย นุชต่างหากที่เป็นคนแย่งคุณมาจากเขา
แต่ผมไม่ได้รักเมย์ เมย์เป็นแค่อดีต
ที่คุณลบออกไปไม่ได้ นุชรักคุณนะคะ รักมาก มากจนไม่รู้ว่านุชจะเจอใครที่นุชรักได้เท่ากับคุณอีกหรือเปล่า แต่นุชแต่งงานกับคุณไม่ได้จริงๆค่ะชิดเชื้อ นุชขอโทษนะคะ
ผมต่างหากที่ต้องขอโทษ ผมขอโทษที่อดีตของผม มาทำลายอนาคตของเรา และผมต้องขอโทษคุณ ที่ผมเป็นในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นไม่ได้
นุชไปแล้วนะคะ
แปลกเนาะ คนบางคนก็เคยบอกว่าเราดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ แต่พอมาวันหนึ่งก็บอกว่า เราไม่ใช่ บอกว่า รับข้อเสียของเราไม่ได้ ทั้งที่จริงแล้ว เราก็เป็นอย่างนี้ของเรามาโดยตลอด
นี่ดึกแล้ว คุณไม่กลับบ้านอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นห่วงหรอ
ไม่หรอก ต่างคนต่างอยู่มานานแล้ว แต่ถ้าคุณเบื่อเนี่ยกลับก็ได้นะ
ไม่เป็นไรนั่งต่ออีกหน่อยก็ได้ ร้านยังไม่ปิดหรอก ถ้าคุณมีอะไร อยากเล่าให้ผมฟังคุณก็เล่าได้นะ
คุณไม่อยากฟังหรอก
ก็ลองดูสิ
เอาเฮ้ยเป็นไงวะ เฮ้ยพัดขอบคุณมากนะเว้ยแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวกูได้เด็กเสิร์ฟใหม่แล้วมึงไม่ต้องมาทำละ
นั่นไง เทผมซะแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เท คือมึงมาช่วยเนี่ยกูเกรงใจอ่ะมึงมาทีไรมึงก็ไม่เอาตังค์อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมว่างๆอยู่ มาช่วยพี่เรื่อยๆได้
มันไม่ใช่พัด คือมึงต้องจริงจังแล้วเว้ย มึงมาทำอย่างนี้ไม่ได้มึงอายุเท่านี้แล้วนะเว้ยมึงต้องหาอะไรจริงจังทำได้แล้ว แบบจริงจังอ่ะ เฮ้ยลองคิดดู จริงจังหน่อย
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริงลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
รัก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  อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย อยากมีความรักครั้งสุดท้ายอยากขอแค่ใครคนหนึ่ง ให้ได้รู้ว่าฉันนั้นอยู่เพื่อใคร